สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนพบกับวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ภาษาไทยบายครูเล่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้ในบทที่ 13 เรื่องอย่างนี้ดีควรทำ จุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะ นักเรียนเรียนรู้ในบทที่ 13 แล้วนะคะ สามารถตอบคำถามลำดับเหตุการณ์ของเรื่องและนำไปเขียนเป็นแผนภาพโครงเรื่อง เพื่อเล่าเรื่องและเขียนเรื่องได้นะคะ แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ในเนื้อเรื่องอย่างนี้ดีควรทำกันเลยนะคะ
การอ่านในใจบทเรียนเรื่องอย่างนี้ดีควรทำ สวัสดีครับน้องๆ ในเวลาที่น้องๆจะทำสิ่งใด เคยคิดไหมว่าสิ่งนี้ดีควรทำ สิ่งนี้ไม่ดีไม่ควรทำ แล้วถ้าสงสัยจะถามใครดี ในวันนี้พี่มีคำตอบสำหรับน้องๆทุกๆคนกับเรื่องอย่างนี้ดีควรทำ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปอ่านกันเลยครับ บ่ายวันอาทิตย์สายลมเฉื่อยเย็นสบาย เด็กๆ นั่งล้อมวงบนระเบียงบ้านที่ร่มเย็นด้วยเงาต้นไผ่ซึ่งทอดยาวลงมา
เรามาเล่นต่อสำนวนกันดีไหม พี่เริ่มก่อนนะ รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
ใครดีดีตอบ ใครชอบตอบแทน ใครร้ายร้ายแสน เหมือนแม้นมันทำมา
โอ้โห พูดเป็นจังหวะคล้องจองเชียวนะ พี่กล้าไปจำมาจากไหน
จากหนังสือกำลังภายในนะสิ
มีทั้งกตัญญูรู้คุณ และอาฆาตพยาบาทจองเวรเลยนะ ไม่โหดร้ายไปหน่อยเหรอ นั่นสิ ทำไมต้องแก้แค้นกันด้วย ให้อภัยกันไม่ได้เหรอ
คนเราก็มีทั้งดีทั้งชั่วแหละ จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่ทำตัว
อือหือ แก้วอยากรู้ ใครนะ จะบอกเราได้ว่าทำอย่างนี้ดี ควรทำ และทำอย่างนี้ไม่ดี ไม่ควรทำ
พ่อแม่ครูไงล่ะ เสียงเจ้ามอมเห่ากรรโชกที่หน้าบ้าน แล้วเปลี่ยนเสียงเป็นงืดงาดทักทายอย่างคุ้นเคย เด็กๆลุกชะเง้อมอง เห็นทิดยอดเดินหิ้วมะพร้าวน้ำหอมทลายใหญ่มาด้วย พี่อุ่นเรือนออกไปรับ ทิดยอดส่งทลายมะพร้าวให้ แล้วหันมายิ้มกับเด็กๆ พร้อมกับเดินขึ้นบัน ทำอะไรกันเด็กๆทำการบ้านเหรอ
การบ้านน่ะทำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้มานั่งเล่นต่อสำนวนกัน แล้วแก้วก็อยากรู้ว่า ใครที่บอกว่าทำอย่างนี้ดี ควรทำ ทำอย่างนี้ไม่ดี ไม่ควรทำ
พ่อแม่ครูใช่ไหมครับพี่ยอด เก่งนี่ แต่ว่าพ่อแม่ครูก็ยังได้รับการบอกการสอนต่อๆกันมาอีกนะ ผู้ที่สั่งสอนเราให้รู้จักผิดชอบชั่วดีมีคุณธรรม คือศาสดาและผู้เผยแผ่คำสอนในศาสนาต่างๆ ได้แก่ พระสงฆ์ บาทหลวง อิหม่าม เป็นต้น ผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนย่อมประสบความสำเร็จมีความสุข ในการดำรงชีวิตทำให้สังคมร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งเป็นอุดมคติของมนุษยชาติ ทิดยอดอธิบายและวางท่าเคร่งขรึม
สาธุ พี่ยอดคะ ศาสดาทุกศาสนาสอนเหมือนกันหมดหรือเปล่าคะ
ที่เหมือนกันทุกศาสนาก็คือการสอนให้คนทำความดีมีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ ที่แตกต่างกันก็คือ ข้อบัญญัติข้อปฏิบัติ ประเพณีพิธีกรรมและศาสนสถาน ซึ่งมีวัด โบสถ์ มัสยิด เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา มีศิลปะการก่อสร้างที่สง่างามแตกต่างกันไป
อย่างนั้นศาสนสถานก็เป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของศาสนาสินะคะ
ใช่ เป็นสัญลักษณ์ของศาสนา
ทำไมสิ่งก่อสร้างทางศาสนาต้องก่อสร้างให้สูงสูงมียอดแหลมขึ้นไปบนฟ้ากันทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไว้ติดตั้งสายล่อฟ้า ป้องกันฟ้าผ่าใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะ บางคนเชื่อว่าจะได้ใกล้ชิดกับสวรรค์ต่างหาก สวรรค์อยู่บนฟ้าไงล่ะ
อ้าว แล้วสำนวนที่ว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ก็ค้านกันนะสิ
นั่นน่ะเป็นการเปรียบเทียบการกระทำของเรานั่นเอง คนเราทำดีย่อมมีความสุข สดชื่นแจ่มใส อิ่มเอิบใจเหมือนอยู่บนสวรรค์ ส่วนคนทำชั่วนั้น แม้จะไม่มีใครรู้เห็น แต่ตนเองย่อมรู้อยู่แก่ใจ ความกังวลทุกข์ร้อนสุมอยู่ในใจ เหมือนตกนรก ทุกศาสนาจึงมุ่งสอนให้ทุกคนทำแต่ความดี
แล้วพี่ยอดยังไม่ได้ตอบเลย ว่าทำไมจึงนิยมสร้างให้สูงสูงล่ะคะ
อ๋อทุกศาสนาคงมีเหตุผลและมีแรงบันดาลใจของผู้สร้าง จึงสร้างศาสนสถานให้สูงๆอย่างนั้น
ผลไม้อร่อยๆมาแล้วจ้า เอาทั้งสามคนน่ะ ช่วยเข้าไปยกเหยือกน้ำกระเจี๊ยบ แก้วน้ำ และกระติกน้ำแข็งบนโต๊ะหลังบ้านมาด้วย
เอาล่ะครับน้องๆ ระหว่างที่เรารอกิ่งกล้าวและแก้วไปยกน้ำกระเจี๊ยบนั้น เรามาพักทำกิจกรรมกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ แล้วทุกคนนั่งล้อมวงดื่มน้ำกระเจี๊ยบและรับประทานผลไม้พร้อมกับเล่าเรื่องที่คุยกันให้พี่อุ่นเรือนฟัง ทิดยอดนั่งอมยิ้มอยู่ใกล้ๆ
ศาสนาเป็นหลักดำเนินชีวิตของชุมชน จะว่าไป ศาสนานั้นสอนคนไม่ให้ทำชั่วได้ดีกว่ากฎหมาย คือรู้จักควบคุมตนเองได้ทั้งต่อหน้าและลับหลัง และควบคุมจิตใจได้ด้วย
พี่อุ่นเรือนร่วมวงพูดคุยได้สมกับเป็นนิติกรขององค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ทุกคนนั่งรับประทานผลไม้อย่างเงียบๆอยู่ครู่หนึ่ง ทิดยอดจึงเอ่ยขึ้นว่า ต้นเดือนหน้าวัดจะมีงานเทศกาลสงกรานต์มีกิจกรรมหลายอย่างพี่เป็นประธานฝ่ายการประกวดก่อพระเจดีย์ทรายพี่ขอชวนพวกเราเข้าร่วมการประกวดด้วยสนใจไหม
ตกลงค่ะ ใช่ยา
เราจะก่อพระเจดีย์ทรายให้สูงขึ้นฟ้าเลย
เราจะช่วยกันขนทรายเข้าวัด
ทุกคนยื่นมือขวามาวางคว่ำซ้อนกันแล้วพูดเสียงดังพร้อมกันว่า
อย่างนี้ดี ควรทำ เฮ้
คราวนี้ก็รู้กันแล้วนะครับว่าสิ่งไหนดีควรทำสิ่งไหนไม่ดีไม่ควรทำแล้วก็อย่าลืมกลับไปปฏิบัติกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดลงแล้วคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
เป็นไงคะเด็กๆสนุกไหมคะจบไปแล้วนะคะในเรื่องอย่างนี้ดีควรทำนะคะ มาดูแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ใครก็คือตัวละครในเนื้อเรื่องนะคะก็จะมีนิ่มมีนวลมีทิดยอดพี่อุ่นเรือนอ้นและเจ้ามอมนะคะ ทำอะไร ก็คือนั่งสนทนากันนะคะพูดคุยกัน ที่ไหนก็คือสถานที่นะคะสถานที่ที่พูดคุยสนทนากันก็คือที่บ้านนะคะ เมื่อไรก็คือเวลานะคะก็คือเวลาบ่ายๆนะคะของวันอาทิตย์ อย่างไรก็คือเหตุการณ์นะคะก็ทิดยอดนำมะพร้าวนะคะมาให้พี่อุ่นเรือนนะคะแล้วก็มานั่งสนทนาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะคะ นักเรียนลองมาตอบคำถามต่อไปนี้ดูนะคะ บทเรียนเรื่องอย่างนี้ดีควรทำที่นักเรียนได้อ่านหรือว่าได้ดูไปแล้วเนี่ยนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ข้อที่2เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหน ข้อที่3สุดท้ายผลของเรื่องเป็นอย่างไร และข้อที่4เรื่องนี้ให้ข้อคิดอย่างไรคะ เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ เด็กๆลองตอบทำใส่ในสมุดภาษาไทยนะคะ แล้วสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาเฉลยกันนะคะ สวัสดีค่ะ